ดราม่าที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับผม ก็คือดราม่าของ อายูโอเค ครับผมที่โดนทางยูทูบเบอร์อินโดนะฮะใส่ร้ายว่า เล่นโปรนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปเลยครับผมใครที่อยากให้พี่พูดเรื่องดราม่าเรื่องอะไรนะครับผม ทักมาบอกได้ในเฟซหรือ IG ส่วนตัวพี่เลยนะ
Show you how great I am. Great I am. Great I am.
This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew.
I'm gonna show you how great I am.
คือผมเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกแบบ <laughs> การยิงหัวแค่นี้สำหรับคนไทยถือว่า easy shot อะ you know this is a easy easy แบบ very very easy ฝรั่งถึงก็ต้องทำหน้างงฮะแล้วก็ เขียนแคปชั่นว่าผมบางทีผมก็งงนะว่าเขาทำยังไงกันนะครับ ก็เจอฝีมืออย่างอายุโอเคเข้าไปตัวท็อปประเทศไทยเลยนะคุณ 2-3 ปีที่แล้วนี่ต้องยกให้จริงๆเลยว่าเป็นช่วงของ CGG นะฮะ ส่วนตอนนี้เป็น ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นยุคของ RUOK ครับผม ผมเชื่อว่า 99.99% มาเป็นน้ำยาล้างพื้นเลยมึง 99.99% ที่ดูคลิปนี้รู้จัก RUOK ครับผม ใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วใช่ไหม แต่ถ้าไม่รู้จักจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกให้นะครับ RUOK เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนท่านหนึ่งนะครับผม ที่มี ยอด sub เป็นล้านเลยนะครับหลักล้านในประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่คลิปของเขาเนี่ยจะเป็นแนวไฮไลท์แบบว่าคัดไฮไลท์แล้วก็ใส่ sound เพลงนู่นนี่นั่น แบบไฮไลท์เวอร์ๆเลยแบบยิงใส่หัวแบบแดงเถือกอะไรประมาณเนี้ย พอช่องอินโดช่องหนึ่งมาเห็นฮะเป็นช่องที่แบบว่ามีผู้ติดตามเยอะระดับหนึ่งเลย6 ล้านกว่าเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็เอาคลิปไฮไลท์ของ RUOK ของเราเนี่ยไป duet ครับแบบเหมือนแบบไปนั่ง reaction แล้วก็แบบว่า บอกทีละช็อตทีช็อตว่าแบบเนี้ยแบบเนี้ย RUOK โกงนะมันเล่นโปรนะแบบนี้แบบนี้แล้วก็ใส่เพลงซาวซาวเศร้าเพลงเศร้าๆเข้าไปซึ่งผมเข้าไปดูแล้วแบบ what อะไรวะ ผมจึงเกิดความสงสัยว่าบ้านเขาสไตล์การเล่นเป็นยังไงบ้านเขาไม่ยิงหัวกันเลยเหรอ ผมจึงลองเข้าไปส่องในคลิปในช่องเขาดูครับอาจจะมียิงหัวบ้างแต่ส่วนใหญ่ตัวโนหนึ่งครับผม ซึ่งการถูกกล่าวหาว่าโปรสำหรับผมนี่มันไม่สะทบสะเทือนอะไรเลยนะ ถ้าผมเป็นยูอาร์ยูเคตอนนี้คือกูนั่งยิ้มแล้วจิบจิบแบบคม very good อะ you know ถ้าเป็นกูกูจะดีใจมากมีคนมาร้องกูโปรเนี่ยแต่ตอนนี้ร้องแต่ว่ากูไก่ไง จันลอง หลังจากนั้น RUOK ได้ออกมา stream หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าเขาออกมา stream สดให้ดูเลยหรือเปล่าว่าเขาใช้คีย์บอร์ดเล่น ผมไม่แน่ใจในข้อมูลตรงนี้นะครับอันนี้ผมต้องขออภัยด้วย แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือเด็กไทยครับ เก่งในเรื่องเกมมากโดยเฉพาะเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire หรือ PUBG เนี่ย พวกเราตบแชมป์กันมาไม่รู้กี่รางวัลกี่แชมป์ไม่ว่าเวทีเล็กหรือเวทีใหญ่เลยครับดราม่านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทาง RUK ก็ไม่น่าจะสะทกสะท้านอะไรครับเหมือนมีคนไปชมเขามากกว่าว่าเออเล่นเก่งยังโปรอะไรประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรกันแล้วครับ ผมไปดูไฮไลท์ที่ผมไฮไลท์โง่ๆที่ผมไปอัดมามั่งครับ ดูซิจะมีคนร้องผมโปรไหมหรือจะร้องไก่ ไก่แน่นอนแหละเวนทั้งหมดวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบาย
First blood. First.
Can't breathe
First.
with your lies.
First blood.
I thought that I died. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late to my heart's on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not
First blood.
My mind, been in my mind for
First blood.
Wish I could get away. You know it isn't safe
First blood.
to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that
First blood.
annoyed, I gotta run. I